เอ้ยกี้ทำอะไรอยู่ลูก
มักกะโรนีค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวต้มกัน เอ้ยมีเก็บได้ไง
สามพูดไอ้สาม
พอแล้ว โอเคไปต้มกัน
ว้าบะ ว้าบะบะบะ
ตอนแรกใส่อะไรนะ
ไข่ครับ เฮ้ย
เพิ่มแคลเซียมเหรอลูก โอ้โหนี่ไง ก้อนบักเอกเลยเนี่ยต่อไปใส่อะไรได้ไหม
แม็กกี้
ใส่เยอะได้ไหมอันนี้
ไม่ได้ เข็ม
ผิดฝั่งมาเนี่ย โอ้โหดูเสื้อ <laughs> พอ เออ
ทุกอย่างให้เข้ากันครับ
ตอนสุดท้ายสำหรับซอสคืออะไรครับ
เทนมนะครับ
<laughs> เทนมนะครับเรา เออ อืม หนึ่งสอง เอาไม่ต้องเยอะพอ ทานะปล่อยไม่ได้เออ
เทนี้ลงไปขั้นสุดท้าย รู้ไหมว่าขั้นสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับ
ขั้นสุดท้ายคืออะไรครับ
น้ำ
มีน้ำด้วยเหรอ โอ้โหจานสีเนี้ยใส่ไม่สวยเดี๋ยวกัน เอา
ต้องดึงตรงนี้นะครับแบบนี้
<laughs>
ต้อง สอนลูกค้าดึงต้องดึงตรงนี้นะครับ
ถ่ายตอนปลาเทนะ
แล้วกดตรงไหนอะ
ปลากดถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถือไว้เฉยๆ
ป้ากดแล้วถือไว้เฉย เออถ่ายให้เห็นว่าป้า
บอกหน่อยอันนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูมักกะโรนีสูตรลักกี้ครับ
<laughs> อะไรนะครับ
ต่อไปนะครับ
ครับผม
มายอง
มายอง